สวัสดีครับพบกับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ EP นี้ก่อนนอนนะครับเรามาให้ชมกันอีกชุดหนึ่งนะครับอย่าลืมช่องทางการติดต่อของผมนะครับ 0966614848 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับจะได้ถึง 5,000 Subscribe แล้วนะครับฝากติดตามหน่อยนะครับ EP นี้นะครับองค์ละ300 บาทนะครับ4 องค์ 1,000 นะครับส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ เรามารับชมองค์ที่1กันเลยดีกว่านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่1นะครับเป็นหลวงปู่ เป็นพระร่วงนะครับเป็นพระร่วงเนื้อเชนสนิมแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับมา องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ นี่นะครับเป็นพระกิ่งเก่านะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่3นะครับจะเป็นพระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่นะครับมีกระหนกข้างนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่3ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4นะครับนี่นะครับพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับปิดตาเนื้อสำริดนะครับองค์นี้องค์ที่4นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่5นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับนี่นะครับ วัดชนแดนนะครับหล่อโบราณมียาขัดแดงติดตามซอกให้เห็นเลยนะครับ นี่นะครับปี97หรือ94ปี94นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่6นะครับ นี่นะครับ สมเด็จกรุบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ฐานคู่นะครับ องค์นี้องค์ที่6นะครับวัดสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้องค์ที่6ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่7นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่7นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่8นะครับนี่นะครับเป็นตะกรุดนะครับลายเคขบฟันนะครับ นี่นะครับ มาอีกหนึ่งดอกนะครับรักน้ำเกี้ยงเลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่8ครับผมมา องค์ต่อไปนะครับองค์ที่9นะครับนี่นะครับเป็นพระกุเช่นกันนะครับเนื้อชินเงินนะครับปิดทองโบราณเดิมๆนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่9นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ที่10นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่10นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่11นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ผิวหิ่งๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ หยอดแบบก้นถ้วยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 11นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 12นะครับ จะเป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับเขาเรียกพิมพ์อีกพิมพ์นึงนะครับ มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่ 12นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 13นะครับ นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 13นะครับ ชอบองค์ไหนขอเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ใครโทรมาปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 14นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 14นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 15นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะครับ สุดคลาสสิกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 15นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 16นะครับ เป็นพระกุเนื้อชิ้นเขียวนะครับ เป็นพระพุทธชินราชนะครับ เนื้อชิ้นเขียวนะครับ นี่นะครับ มีปานดำนะครับ ขึ้นไข่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 16นะครับ ชัดเจนนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 17นะครับ นี่นะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์พนมมือนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 17นะครับ พระวัดพับพิมพ์พนมมือนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 18นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนิยมเอนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับ องค์นี้องค์ที่ 18นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 19นะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่ 19นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 20นะครับ เป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่นะครับ มีชำรุดตรงนี้นิดเดียวนะครับ หักตามรอยธรรมชาตินะครับ องค์นี้องค์ที่ 20นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์นี้องค์ที่ 21นะครับ เป็นจอบนะครับ เป็นจอบเนื้อดินนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ จอบเล็กนะครับ เนื้อดินนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 21นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 22นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 22นะครับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่23ครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์6ชั้นนะครับแขนไม่หักศอกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่24นะครับ เป็นขุนแผนพายคู่ครับผม นี่นะครับ ขุนแผนพายคู่นะครับ องค์นี้องค์ที่24นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อตะกั่วชินนะครับ ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่25นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่26นะครับ นี่ดีกว่ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ นี่นะครับหล่อโบราณออกวัดหนองหลวงพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ องค์นี้องค์ที่26นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่27นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบล็อกเสาอากาศนะครับ องค์นี้องค์ที่27นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่28นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ หรือว่าหลวงพ่อทองสุขไม่มั่นใจนะครับ องค์นี้องค์ที่28นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่29นะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่29นะครับ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่30นะครับ เอาพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ น่าจะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมไม่รู้ออกวัดไหนนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่30นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่31นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์รุ่นแรกครับผม นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่31นะครับ องค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่32นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่32นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่33นะครับ เป็นพระกุบุหนังเนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ สายเหนียวของอยุธยานะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่34นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ แปลกๆนะครับ พิมพ์ชาวบ้านนะครับ นี่นะครับ หลังมียันนะครับ หลวงพ่อเงินแปลกๆนะครับ นี่พิมพ์ชาวบ้านผิวหิ่งๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่34องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ นี่นะครับ สายพิจิตรนะครับ ไอเคขบฟันนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่36นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ลงรักแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่36องค์ต่อไปครับองค์ที่37นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่38นะครับนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อแดงนะครับวัดทุ่งคอกสายใต้นะครับนี่นะครับสายเหนียวอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่38นะครับรูปเหมือนปั๊มนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่39นะครับเป็นพระผงปากน้ำนะครับเคลือบแลกเกอร์นะครับรุ่นแรกนะครับ องค์นี้องค์ที่39ครับผม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่40นะครับนี่นะครับเป็นพระชัยวัฒน์ท่านเจ้ามานะครับ ผิววิ่งหิ่งเลยนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่40นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่41นะครับเป็นพระลีลาหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับ เนื้อชินตะกั่วนะครับ นี่นะครับมีจานหลังนะครับองค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่42นะครับพระปิดตาเนื้อสำริดเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่42นะครับนี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่43นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่43นะครับชอบองค์ไหนทักทายกันมาเลยนะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนเลยนะครับใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่44นะครับนี่นะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่44ครับผมนี่นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่45นะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่บุญนะครับนี่นะครับพิมพ์สะดุ้งกลับนะครับ องค์นี้องค์ที่45นะครับเป็นพระเนื้อผงยาจินดามณีหลวงปู่บุญนะครับพิมพ์สะดุ้งกลับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่46นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานสูงนะครับวัดชนแดนครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่46นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่47นะครับ เป็นเหรียญนะครับนี่นะครับหลวงพ่อทองสุขนะครับด้านหลังอุดข้างพร้อมตะกรุดนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่47ครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับเนื้อทองแดงกระไหลเงิน องค์ต่อไปนะครับองค์ที่48นะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับขออภัยนะครับเป็นพระกิ่งนะครับวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่49นะครับกิ่งวัดสุทัศน์ องค์ต่อไปครับองค์ที่50นะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพผ่านการใช้มานะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่50นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่51นะครับปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับใครรู้ที่ใครชอบจัดไปเลยนะครับนี่คุกลักปิดทองนะครับ องค์นี้องค์ที่51องค์ต่อไปนะครับองค์ที่52นะครับเป็นพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อออกโซนสีน้ำตาลเข้มนะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่52นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่53นะครับนี่นะครับเป็นสมเด็จกรุบางขุนพรหมพิมพ์อกคุดครับผม นี่นะครับองค์นี้องค์ที่53นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่54นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกชุบทองนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับวัดพิกุลทองสวยมากครับผม องค์นี้องค์ที่54องค์ต่อไปนะครับองค์ที่55นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับเนื้อขันลงหินนะครับเป็น หลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนิยมบีนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อขันลงหินนะครับองค์นี้องค์ที่55นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่56นะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับเนื้อตะกั่วนะครับหลังมีตะกรุดนะครับ องค์นี้องค์ที่56นะครับ นี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่57นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตพิมพ์9ชั้นนะครับแตกลายงาสวยงามมากนะครับ นี่นะครับพิมพ์9ชั้นนะครับนี่นะครับสภาพมันก็จะ โดนอะไรขูดขีดมานะครับเพราะมันเป็นพระบ้านๆนะครับองค์นี้องค์ที่57นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่58จะเป็นพระชัยวัฒน์เก่าไม่รู้ที่ครับผมนี่หล่อโบราณนะครับ พระชัยวัฒน์เก่าไม่รู้ที่นะครับหล่อโบราณเลยนะครับองค์นี้องค์ที่58องค์ต่อไปนะครับองค์ที่59นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุขนะครับวัดโพไซทองนะครับรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงครับผม องค์นี้นะครับองค์ที่59นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่60นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่60นะครับองค์ละ300บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับส่งฟรีนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่61นะครับ เอาพระผงสุพรรณอีกหนึ่งองค์นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้พระผงสุพรรณองค์นี้องค์ที่61นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่62นะครับ นี่นะครับพระเนื้อผงคุกลักปิดตาหลวงพ่อกล่อมหรือเปล่านะครับองค์นี้องค์ที่62นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 63 นะครับ เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับครูบาศรีวิชัยรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ 63 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 64 นะครับ เอานี่ดีกว่า พระกิ่งดีกว่านี่พระกิ่งเก่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 64 นะครับ EP นี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ EP ก่อนนอนนะครับพรุ่งนี้เช้าแต่เช้านะครับ วันเสาร์นะครับ เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมเหมือนเดิมเลยนะครับ ใครลูกค้าใหม่ยังไม่รู้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ 0966614848 นะครับ ถ้าลูกค้าเก่าแล้วทักมาได้เลยครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ